รายการนี้เป็นรายการเฉพาะไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชน เฉพาะสกู๊ปนี้นะเว้ยเฮ้ย
สวัสดี
สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการไร้สาระ on the way กับสกู๊ปพิเศษสกู๊ปนี้ครับร้านเด็ดเมนูอร่อย
ครับผมวันนี้อยู่กับเรานะฮะผม วีเจไกด์ศิริชัยอัชนัยไกรเลิศครับผม
ผม วีเจแก๊ปเปอร์วรฤทธิ์นินกลมครับ
หล่อมาก วันนี้พี่พี่บอกผมว่าพี่จะพามาร้านอาหารร้านหนึ่งซึ่งบอกว่าเด็ดมากๆ
ฮะ เออ ใช่ครับร้านนี้ต้องบอกว่าเป็นร้านแถวเพลินจิต
ครับ
เป็นร้านเขาเรียกว่ามีเอกลักษณ์มีจุดเด่นมีถึงสามชั้นทุกอย่างเด็ดไม่ว่าจะเป็นอาหารเจ้าของร้าน สุดๆจริง
จริงเหรอครับพี่ พี่ต้องพาผมไปดูแล้วล่ะ
เห็นอาหารแล้วจะแบบโอ้โหเห็นเจ้าของร้าน
จริงเหรอพี่แต่พี่นั่งสบายไปปะเนี่ย
เออจริงๆร้านเขาเป็นร้านชิลๆเขาเป็น club and restaurant
หรอ
ใช่เพราะช่วงนี้แบบบางคนอาจจะเครียดน้ำท่วมการทำงานมีปัญหานี่อยากจะพักผ่อนวัยรุ่นวัยรุ่นเราก็เฉพาะกิจให้เลย
พูดมากมากไปแล้วพี่อยากเห็นแล้วเจ้าของร้านพาผมไปดูเลยดีกว่าไปเร็ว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 
ได้ไป เฮ้ยเฮ้ยรีบไปไหนเฮ้ยเดี๋ยวเบี้ยหกเดี๋ยวเบี้ยหก
อยากเออรีบ เออไป
และตอนนี้ฮะเราก็มาอยู่กับนางฟ้าของร้านนะฮะนี่เป็นไง
อ่า
สวยป่ะ
น่ารักอ่ะ
อ่ะเออเออเนี่ยคุณมาช่วงมาก่อนไม่สบายสบายเพียเพีย
โอ้ วิธีจีบนี้ไม่ได้ผลหรอกครับบ้านพี่ขาดคนหุงข้าว
ทำไม เอาเร็วเร็วเร็วช่วยอ่ะเดี๋ยวก่อนก่อนอื่นให้แนะนำตัวก่อนดีกว่าว่าเป็นใคร
สวัสดีค่ะ ชื่อโฟนะคะ
โฟ
เปิดร้าน
โอ้
อยู่ที่มหาทุนนะคะ ชื่อร้านยูนิค่ะ
เออแต่เดี๋ยวก่อนอันนี้คือเป็นเจ้าของคนเดียวเลย
ครับผม
ไม่ไม่ไม่เจ้าของเรามีสามคนเป็นผู้ชายหมด
นี
อื่
แต่ละคนมี
ม
ถึงว่าสวยสุดในร้าน
character ของ ไม่อยู่คนเดียวไง
เออ
อ่าครับผมแต่พี่แก๊ปบอกว่าร้านนี้เนี่ยสไตล์การตกแต่งร้านเนี่ยพิเศษมีแนวคิดยังไงในการที่ตกแต่งร้านแบบนี้บ้างฮะ
แนวคิดเราอยากได้เป็นสถานที่คือนั่ง hang out ได้ของ
อ่า
ครับ
สำหรับคนที่พนักงานที่เลิกงานจากออฟฟิศหรืออยากหาที่ relax
เหนื่อย
เออใช่แบบอยากหาที่แบบ relax ง่ายๆเลยเออ
เอออยากกินอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวก่อนงงชื่อเพราะอย่างเมื่อกี้มีบางคนก็อ่านว่าร้าน ยู เอ็น ไอ อยู่นี่ยูนิอย่างเงี้ย
ก็เราให้งงเล่นๆไง
อ๋อ
อ๋อ เป็นกิมมิคเล็กๆไง
ก็คือมันเป็นได้หลายอย่าง
สรุปคือกูงงใช่ไหม
เออนั่นแหละ
กูคิดเยอะไป
ก็คือให้งงได้หลายอย่างคือว่ามันเป็นยู uni ก็คือ
อ่า
อาจจะเป็น universal หรือยูนิคอนก็ได้ ซึ่งเป็นรูปม้าเป็นโลโก้
อ๋อ อ๋อแต่จริงๆถ้าจะเป็น
อืม หรืออยู่นี่ฉันอยู่ตรงนี้นะ
อยู่นี่
อ
อะไรเงี้ย่
อืม
า
เออ
ครับผมอ่ะแล้วพูดถึงจุดเด่นของร้านหน่อย
อืม
จุดเด่นของร้านเหรอ ก็จะเป็นร้านอาหารที่ co กับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็มีเพลงฟัง ซึ่งเป็นเพลงจุดเด่นของเราคือจะฉีกแนวจากร้านอื่นๆ
อ่า
คือจะกดเพลงสไตล์ house ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เจอหุ้นส่วนคนหนึ่งเพราะว่า
อ๋อ อ๋อจริงเหรอ
อ๋อ
มันจะลิงก์กัน
เดี๋ยวก่อนหุ้นส่วนเป็นดีเจเลยเหรอ
หุ้นส่วนแต่ละคนมี character เฉพาะตัวทุกคน
อ๋อเหมือนกับ
อ่ะอย่างคนนี้ก็สวยนางฟ้าเออ
เอาไม่ใช่ มันหลอก
มันหล นะฮะ
เราหลอกความจริงไม่ใช่
อ่ะ คือจะบอกว่าสามชั้นเนี่ยก็คือจะมีแต่ละโซนจะมีแตกต่างในเรื่องของการออกแบบตกแต่งแล้วก็รวมไปถึงเพลง
ใช่ เพลงนี่จะเป็นแนวเดียวกันแต่ว่าการตกแต่งเนี่ยมันเป็นความ create ของหุ้นส่วนแต่ละคนที่ว่าเราอยากให้มันเกิดการแบบเขาเรียกอะไรแตกต่างเกิดขึ้นไม่เบื่อ
อืม แต่ได้ข่าวว่าเพิ่งเปิดเพิ่งเปิดร้านกี่เดือนแล้ว
อืมการ opening ไปแล้ว จะสองเดือนละ
จะสองเดือนแล้วนะฮะโอ้โ
อื
ค่ะ
มแล้วอย่างนี้อาหารล่ะครับอาหารอาหารในร้านมีอาหารเมนูแนะนำไหมฮะ
ห เออไปคิดยังไงอ่ะแบบถ้าเกิดเราจะเปิดร้านอาหารทีแกต้องคิดนะกูจะเอาอะไรดีวะ
อาหาร ก็นี่ไง
เออมันต้องมี
แบบ
ใช่เราจะมีหุ้นส่วนคนหนึ่งที่เขาจะถนัดด้านอาหารเลยคุณ
แบบเมนูพิเศษพิเศษ
อ๋อ
ลีเออเขาก็จะ create ของเขาเองโดยที่จะลิงก์กับเครื่องดื่มทุกอย่างจะลิงก์กับเครื่องดื่มที่เรามีใน
อืม แต่ที่นี่ไม่ได้บอกว่ามีแค่แอลกอฮอล์เพียงอย่างเดียวหรือไม่ได้มีอาหารอย่างเดียวคือเป็นทั้ง snack เป็นทั้งค็อกเทลเป็นทั้ง
เทลทุกอย่าง
ทุกอย่าง
แต่หลักๆเราคือเราเน้นเบียร์กับค็อกเทลด้วยตอนนี้
อืมก็เป็นว่าเฉพาะนะเฉพาะต้องบอกว่าเทปนี้สกู๊ปนี้เฉพาะกิจเพราะว่าอยากจะแบบคนอยากจะมาพักผ่อนอยากจะชิล
ครับ
ใช่
อะไรแบบนี้นะฮะอืม
อ่าครับผมแต่ตอนนี้อยากกิน
บ้าแกไม่อยากกินได้ไงแกต้องพูดถึงก่อนว่าแต่ละชั้นล่างเอาถามก่อนชั้นหนึ่ง
เออ
น่าเกลียดเขารู้ว่าเราอยากกินอีเวนเลย
<laughs>
อาถามก่อนชั้นหนึ่งจัดเป็นสไตล์ไหนเพราะเห็นว่ามี
ไม่ต้องออกกันหนึ่งกับสองเนี่ยคือเข้ามาที่ร้านเราก็จะรู้เลยว่ามันคือ Irish Pub
ครับ
เออ
อืมผับอังกฤษใช่เพราะเราเข้ามาเราก็รู้สึกอย่างนั้น
จะพูดจะพูดอยู่อืม เราก็รู้สึก
ครับ
ด้วยร้านนี้ ออกแบบคือลูกเล่นมีหลายอย่างมากดูจากห้องบาร์ก็จะเป็นแบบฮาโลวีนเนี่ยเราสนุกแน่นอน
อ่ะ อ่ะ อืม
เออเออใช่ใช่
มี happy hour ด้วย
นึกออกนึกออก
พอแก๊ปเห็นว่ามีแบบอย่างชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะมีเป็นบาร์บาร์เหล้าบาร์ชงบาร์ต่างๆแล้วก็มีเป็นเขาเรียกว่านะเป็นลูกกรงที่แบบเหมือนสต็อกเหล้าเหมือนเหมือนตีแบบเหมือนต่างประเทศอะที่แบบ
ใช่ ใช่ ก็คือ Irish Pub
อืม
ไอริสแบบทุกอย่างอะทุกอย่างแอลกอฮอล์จะทุกเยอะมากอะ
ง่ายๆเลยใช่ ถูกต้อง
คือไม่ค่อยรู้เรื่องอะครับใสๆแบ๊วๆอะฮะยี่สิบยี่สิบ
แน่ใจเหรอคะแน่ใจเหรอ
นี่ดูโฟโฟบอก
ผมเพิ่งผมเพิ่งยี่สิบจริงๆครับก็ไม่ไม่
แน่ใจเหรอคะ
<laughs> แน่ใจโอเคค่ะโอ
ค่อยได้ไปที่ไหนเท่าไหร่เออ
อืมชั้นหนึ่งเออชั้นหนึ่งก็เป็นบาร์นี้ส่วนชั้นสองก็จะเป็นชิลหน่อยเพราะว่าที่แกเห็นคือจะเป็นแบบเหมือนกับบาร์ตรงบันได
เคเชื่อเขาหน่อยนะ เออใช่แต่ชั้นสองเราก็จะมีโต๊ะพูลให้คนเล่นซึ่งผู้ชายส่วนใหญ่จะชอบ
อืม
อ่ะ
มากเวลามีทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันมาก
อ่า อ่า
อืม
อืม
ลองดูเพราะว่าทัวร์นาเมนต์เนี่ยส่วนใหญ่จะได้แข่งกับสาวๆด้วย
อ๋อ
อ้อมันดีตรงนี้ล่ะ
ผู้หญิงร้านนี้เล่นเก่งไม่ใช่เรานะ <laughs> จะเป็นคนอื่นใช่
อ้อ
เออแต่ก็เห็นจะมีโต๊ะพูลให้เล่นมีแบบที่พักผ่อน
อ้าวก็ต้องหาที่ไม่ให้ลูกค้าเบื่อไงคะ
เออ
อ่าแล้วชั้นสามล่ะครับชั้นสาม
ชั้นสามเป็นคลับค่ะเป็น เขาเรียกแนวเพลงสไตล์ house ซึ่งดีเจคนหนึ่งก็เป็นเออ
อ่ะ
หุ้นส่วนคนหนึ่งเป็นดีเจถนัดทาง
อ่ะ
ครับผม
ด้านนี้ซึ่งเก่งด้วยเขา
อืม
อืม
ก็เอาแบบของเขาเป็นสำหรับมีปาร์ตี้เราจะมีปาร์ตี้ week ละวันโดยจัดทีมขึ้นมาเอง
อ
ครับผมื
ม เอออย่างนี้มันก็แบบมีจุดเด่นนะแบบแต่อย่างว่าถ้าบรรยากาศแต่ละชั้นที่เราเห็นเนี่ยคือมันก็จะมีความแตกต่างกันไปมาแล้วก็รู้สึกได้เลยว่าคุณเบื่อชั้นหนึ่งคุณไปชั้นสอง
ไปชั้นสอง
สอง
เบื่อชั้นสองไปชั้นสามคุณเบื่อชั้น่สามคุณไปชั้นสี่
ใช ไม่มันมันไม่ใช่มันมาจากว่าหุ้นส่วนแต่ละคนมันเริ่มเบื่อบ่อยไงเบื่อง่ายมันก็เลยแบบแต่ละชั้นไม่เหมือน
ไม่มีแล้ว อ๋อ
อ
กันดีกว่าไหมื
มแต่วันนี้มาร้านยูนี้ทั้งทีเห็นบอกว่ามีอาหาร
ค่ะ ใช่
เด็ดๆให้เมนูมาให้เราได้ชิมกันด้วย
ใช่ต้องลองต้องลอง
นี่ล่ะ
รอรออยู่เนี่ยฮะรอรอ
หิวแล้วใช่ไหมหิวแล้วหิวแล้วก็ลองดูฮะ
แต่เครื่องดื่มมีด้วยใช่ไหม แต่ไม่บอกแต่เมื่อกี้แอบถามว่าเฮ้ยมีเมนูอะไรบ้างไม่ยอมบอกรอเซอร์ไพรส์มาก
จะบอกทำไมรอดูเอาดีกว่าค่ะ
ไม่หรอกครับพูดชื่อไปเราก็โง่
เราก็ไม่รู้จัก
พอพูด
คือภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้
ไม่รู้จักจะติดใจแน่นอนชัวร์อร่อยรับประกันค่ะ
เออ
อ่าอย่างนี้ต้องรีบไปลองแล้วล่ะครับพี่
ติดใจจริงๆติดใจจริงๆงงจังเลย
ติดใจเจ้าของร้านใช่ไหม พอละไปกินของ
เอออ่ะเดี๋ยวงั้นงั้นเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าอาหารที่เตรียมมาให้เราในวันนี้เนี่ยจะมีเมนูเด็ดอะไรกันบ้างไปดูกันดีกว่าครับ
ครับ โหพี่มันอลังการมาก
เป็นไง
น่ากินมากอ่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนนะคือที่เห็นมาเนี่ยเราก็จะเรียกซี่โครง เอออันนั้นไม่ช่างมันหมูทอดข้าว
หมูอะไรไก่
คือคือเราเรียกเราเรียกไม่ออกเลยนะเห็นอย่างเงี้ยเออ
เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรไง ให้เจ้าของร้านแนะนำดีกว่า
อ่ะได้ค่ะให้โฟแนะนำ
เราก็จะบอกเลยอันนี้ก็เป็นอีก
เมนูเด็ด
ลุคหนึ่งของหุ้นส่วนเราเป็นเขาเป็นพรสวรรค์มั้งเพราะว่าคนหุ้นส่วนเราอีกคนหนึ่ง
อ่า
อ่ะ
ก็คือคุณลีเขาจะ create อาหารเก่งมาก
ครับผม
อาหารเราจะลิงก์กับเครื่องดื่มเราด้วยทุกอย่างในนี้ลีเขาจะเป็นคนจัดการหมด
อืม อืม อ๋อเรื่องการดีไซน์ตกแต่งรสชาติอาหารแบบ
ทุกอย่างเลยทุกอย่างเลย
อ
โอ้โห
จริงเพราะเขาเก่งด้านนี้
ืม
อ่ะครับผมเดี๋ยวเริ่มอย่าง
อย่างแรก
อย่างแรกนี่ใกล้ๆ
แรกเลย
อันนี้ก็คือซี่โครงหมูบาร์บีคิวค่ะ
มือก่อน นี่อันนี้ เป็น
แลมค่ะกับซอสเปปเปอร์มินต์
Me high. Please tell me why. Tell me why. Please tell me why you said goodbye and then you come back to me to love me high. Please tell me why. Tell me why.
เฮ้ยโฟอร่อยมากอร่อยอะไรเอาเอา
อันนี้ลองอันนี้ดีกว่าที่ผู้หญิงชอบจริงๆอันนี้อร่อยมากเลย
อ่ะเป็นอาหารชะนีนะฮะอาหารชะนีตัวน้อยตัว <laughs>
ชะนีถูกต้อง
เออแบบว่าเดียนก็ต้อง
ไก่ นั่นนั่นว่าไงเหรอ
ยังไม่ได้กินเลยอะ
เดียนเดียนยังไม่ได้กินเลยฮะเดี๋ยวขอเดียนเอ่อรับประทานนิดนึงนะครับ
น่าเดี๋ยวต้องทานสำหรับเดือนนี้ผ่านรสผ่านรส ลองมากินจริงๆ
อ่ะจานต่อไป
อ่ะ
สปาเกตตี้กุ้งแม่น้ำคั่วพริกเกลือ
อืม
ต่อไปนะคะ เป็นสลัดวาฟูไก่กรอบค่ะอันนี้
อืมเคี้ยวไปหมดเลย
ครับ
อืม
ตักเองนะคะ
ผม
เชิญค่ะ
โอเคครับผม
อืม เอาเป็นว่าทั้งห้าเมนูนี้นะครับก็เป็นเมนูเด็ดของทางร้านแต่ว่าก็ยังมีมากกว่านี้แต่เรารับประทานไม่ไหวแล้ว
ครับผมแต่สำหรับใครที่สนใจนะฮะอยากจะทานอาหารแบบนี้นะครับผมมาที่ร้านได้เลย
ถ้าอยากจะมาก็อืม
ใช่
มีโปรโมชั่นให้ไหมฮะ
อืม
ตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดโทรกับรายการ เราก็จะให้ discount ไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
อืม มาจากรายการไลฟ์สาระเนเวลดเลย สิบเปอร์เซ็นต์อืม
เปอร์เซ็นต์ถูกต้องค่ะ บอกมาเลยว่ามาจากรายการนี้เราลดให้ทันที
อืมอ่ะนะฮะอ่ะเอาเป็นว่าในตอนนี้เนี่ย
เอาเอาติดคอ
ติดคอด้วยอาหารคาวเดี๋ยวอยากจะมีเครื่องดื่มบ้างมีบริการ
มีเลยค่ะ ค็อกเทลโดยบาร์เทนเดอร์เรา
คือ คือเห็นแบบนี้นะฮะ
ต้องไปลองชิมดู
เห็นแบบนี้เนี่ยติดคอแบบนี้ไม่ใช่อะไรคือเขาแบบ
หมายความว่า
acting เก่งไงฮะก็เลยเออเอาเอาปล่อยพี่แก้วเขาไปอ้วกก่อนดีกว่าเดี๋ยวตอนนี้พี่พาผมไปกินเครื่องดื่มหน่อยดีกว่าครับ
ขอ อ่ะ
ได้ค่ะ โอเค เอาไปกันง่ายๆเลยไง
อืมบ๊ายบาย และตอนนี้ครับก็ถึงเวลามาชิมเครื่องดื่มแล้วนะฮะซึ่งบางคนเนี่ยก็ประเภทว่าอาหารคาวจบแต่อารมณ์ไม่จบไม่แปลกครับหมาแทะกระดูกเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติมากๆเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย มันอร่อย
เข้าใจ
อร่อยจนอารมณ์ไม่จบ
คือมันหยุดไม่ได้พี่ผมติดมาด้วย
เอางี้ ต้องเลือกว่าจะจะชิมหรือจะยังไงจะเอายังไงสักอย่างสัก
อยากดื่มค็อกเทลไหมเรามีค็อกเทล
สัก สักอย่างไหม
ขอ
นำเสนอ
ที่
กินให้หมดก่อน
ด้วย
ไกด์ทุเรศทุเรศแล้วเอาออกเอาออกขอร้องคือที่เนี่ยเราก็ไม่ได้หรอกที่สิ่งที่ไกด์ทำเลยรู้ป่ะ แต่ตอนนี้มาถึงเวลาเมนูเครื่องดื่มแล้ว
ใช่ค่ะ
มีกี่อย่างครับวันนี้ให้ชิม
เอ่อค็อกเทลมีห้าอย่างนะคะ แต่ว่าคือต้องเรียกคนที่ถนัดมา ก็คือพี่เล็กเป็นบาร์เทนเดอร์ประจำร้านของเรา
อืม โหห้าอย่างเมื่อกี้
ห้าอย่าง
คาวห้าอย่างเครื่องดื่มห้าอย่างแต่
ห้าอย่างใช้เลขสวย
แต่ต้องมีผู้เชี่ยวชาญใครครั่บ
ใช พี่เล็กค่ะ เป็นบาร์เทนเดอร์ของร้านเรา
พี่เล็ก อ่ะ
อืม
จะกินของเขาแล้วทีอลังการขอเสียงตบมือต้อนรับพี่เล็กครับ โอ้โหเว้ยนี่เลยอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่เล็กครับสวัสดีครับอ่ะพี่เล็กมาอยู่นี้อ่ะ
สีอะไร
ก่อนอื่น เล็กจะกินต่อโน
พี่เล็กสงสัยว่าคืออะไรไง
ถามก่อนว่าพี่เล็กนี่เป็นคนที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของค็อกเทล
ดูแลเรื่องบาร์เทนเดอร์เรื่อง
เป็นบาร์เทนเดอร์ส่วนใหญ่เครื่องดื่ม่
ใช
อืมดังนั้นถามไม่ เขาเรียกว่ายืดยาดแล้วถามก่อนเลยว่าเมนูแรกเครื่องดื่มเป็นอะไรครับ
แล้วก็เป็นเบาๆกันนะฮะเป็นมาริบู orange
มาริบู orange อืมอันนี้
อ๋อต้องเกี่ยวกับส้มแน่เลยมี orange
เดี๋ยวก่อนมาริบูมันจะหอมหอมมันเหมาะกับผู้หญิง
กินมะพร้าวใช
ต้องอารมณ์แบบผู้หญิงต้องอารมณ์ผู้หญิงเนี่ยอารมณ์ต้องผู้หญิงเอาอีก
่
คือคือไม่รู้จริงๆพี่ผม
แล้ว
จะรู้อะไรบ้างไหมอ่ะ
ผมไม่เคย
จะรู้อะไรบ้างไหมเออ
คือเรื่องเกี่ยวกับอะไรพวกนี้ไม่รู้
หลายอย่างแล้ววันนี้ไม่รู้
เออ
จริงๆผมไม่รู้
อะ
อ่ะ
จริง
โอเค โอเค
โอเคอย่างนั้นพร้อมทำไหมฮะถ้าพร้อมทำแล้วเดี๋ยวไปดูดีกว่าครับว่าจะอร่อยแค่ไหนครับมา
ลองดู
หยุดไม่ไหวอะ
อ่าอันนี้ชื่อเมนูว่า
มาริบู orange
มาริบู orange
อ่า
เดี๋ยวเราต้องชิมก่อนเฮ้ยต้องให้ผู้หญิงก่อนผู้หญิงก่อนนิดนึง
ไม่เป็นไร
อ๋อจริงเหรอ
อืม
เอางั้นเราชิมก่อนก็ได้
ผู้หญิงก่อนถูกแล้วไงพี่ผู้หญิงก่อน
เอานิดเอานิดเดียวเอานิดเดียว ได้ค่ะไม่เป็นไร
นิดเดียวโอ้โห
หอมนะ หอมกลิ่นเอาหมดแก้วเลย หอมกลิ่นมาริบู
มาริบู
ใช่มาริบูหอมมะพร้าว
น้ำมัน แล้วก็เอ่อแอลกอฮอล์ที่ผสมอยู่เนี่ยไม่ไม่แรงจนเกินไปอันนี้ถือว่า
ใช่
soft ๆกินได้สบายๆเอาลองชิม
สบายจริงนะพี่
สบายจริง
สบายจริง
เฮ้ยเนี่ยเมื่อวานเฮ้ยอ๋อยังอ๋อยังใจเย็น
เฮ้ย
เป็นไง เห็นไหม
หอมนะหอม
หอมมาริบู อยู่แล้วแล้วก็อร่อยแล้วก็จะมีกลิ่นส้มเข้ามา
ใช่
อย่ากินเยอะไม่ดีเปลืองใช่ไหมพี่
มันจะกินเองจะกินเอง
เมนูต่อไปเป็นอะไรคะ
<laughs> ดูหน้าแบบว่าอยากกิน
มากิโต้
โมจิโต้ค่ะ
โมจิโต้เป็นเครื่องดื่มแบบไหนครับ
แต่
ก็จะเป็นลำครับแล้วก็จะมีมิ้นท์
อ๋อล
แต่ต้องบอกก่อนว่าโมจิโต้ของเราเป็นสูตรเฉพาะซึ่ง
เพิ่มความหอม
อืม
ด้วยส่วนตัวโฟเองอ่ะก็จะชิมโมจิโต้จากหลายๆที่แต่
ำครับ
อืม
ว่าที่แต่ว่าสูตรที่พี่เล็กคิดอ่ะมันคือแบบชอบ
อ่า อ๋อเป็นผู้หญิงขี้เมาชิมหลายที่มาก
เพราะว่า เออ
เอออารมณ์ประมาณนั้นเออเพื่อหาสูตรที่ดีที่สุด
ใช
เขาอย่าไปบอกเขา
เออ่อย่าบอกเขา
เออ
อืมว่าเราอร่อยจริง
แต่อันนี้อร่อยจริง
เออ
อืมนะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูมาจิโต้ดีกว่าว่าจะอร่อยแค่ไหนครับ
ครับผม
Why? Please tell me why. Tell me why.
โมจิโต้เสร็จแล้ว
อ่าครับผม คราวนี้ขอพี่ว่าเอ้ยพี่
อยากกินไม่ได้
พี่ไปเขินใครมาครับพี่
ผัดกันนั่ง
ทำไม
หน้าแดงแดง
อืมอากาศมันร้อนแล้วแบบคือพี่เป็นคนแพ้เหงื่อแบบหน้าก็จะแดงๆง่ายๆแบบนี้อืม
เรานึกว่าเขินเจ้าของร้านอะไรอย่างงี้ยืนอยู่ใกล้
ไม่ใช่ เฮ้ยเออชื่ออะไรอ่ะไม่ใช่
ๆอันนี้อันนี้เขาเรียกเลื้อน
อ่ะอ่ะ อันนี้มาจิโต้
โมจิโต้
เขา โมจิโต้
อันนี้ความพิเศษของมันคือของเราใบจะไม่สับใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าผู้หญิงทานไง
อืม อืมผู้หญิงไทยอีกแล้วอ่ะให้ผู้หญิงให้
ไม่ผู้หญิงทานมันจะติดมันจะติดฟัน
lady first ก่อนแล้วกันนะฮะ
อ่าเดี๋ยวรอเดียนชิมดูก่อนนะฮะว่ารสชาติมันจะเป็นประมาณไหนนะฮะ
อ่าฮะ เป็นไหนอะฮะฮะเดี๋ยวลองชิม
ต้องยืนกระแดะนิดนึง
เร็ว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 ฮะรออยู่ฮะ
อยากกินบ้างเป็นไงบ้าง
เป็นไง
โอ
มันจะออกห้วานจะไม่หนักไปทางเปรี้ยวเหมือนโมจิโต้ทั่วไปใช่แล้วมันจะอร่อยกว่า
ใช่ใช่ใช่แล้วก็มีกลิ่นกลิ่นมิ้นท์จะแบบว่าหอมๆอยู่ข้างใน โอ้ยเดียนชอบอ่ะอร่อยอ่ะ
วิวเลิศอ่ะ
อ๋อ เอาอีกละมามาแนวนี้อีกละ
มามาไปแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอร่อยคือได้กลิ่นมะนาว
ด้วย
แล้วก็เหมือนเดิมคือกลิ่นแอลกอฮอล์ไม่ได้แรงจนเกินไป
ด้วยตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าทางร้านเรานะคะก็คือจะมีโปรโมชั่นคือเป็นลูกค้าลูกค้าผู้หญิงเข้ามาในวันธรรมดาเราจะ
อือฮึ
เป็นซื้อสองแถมหนึ่ง
อือฮึ
อืมครับผม
อืมเพื่อสำหรับให้ลูกค้าผู้หญิงเข้ามา hang out แบบคุยกันตามภาษาสาวๆได้
อืม
อืมพยายามจะทำอะไรครับพี่
อืม
พยายามมาโชว์ว่าหูกลาง
อย่าทำเถอะ
รสชาติอาหารอร่อยมากๆฮะไม่ใช่อาหารเครื่องดื่ม
เครื่องดื่ม
ไปแล้วจริง เฮ้ยเฮ้ยอันนี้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 อร่อยอันนี้อร่อยนะฮะอืม
ใช่นะ
อ่ะพักก่อน ถามต่อว่า ใส่ไว้ใหม่ก่อน
โอ้ย
เมนูต่อไปเป็นเครื่องดื่มอะไรฮะ
ต่อไปเป็นเอาแบบเช็คมั้งนะครับเป็น dry martini
ได้ไม่ได้นี่นี่แหละ
มาร์ตินี่คราวนี้มันก็ต้องแบบเข้มข้นขึ้นใช่ไหมฮะ
ก็
จะจะเริ่มไป
ต้องลีลาดีนะ
ต้อง
อย่างงี้เออ
เราต้องรอดูกัน
น้องใบเฟิร์นชาชักต้องแพ้แน่ฮะเจอพี่เล็กเจอพี่เล็กชักเข้าไปทีเนี่ยนะ
เอออ่ะครับผมมาดูกันครับผม
อ่ะโอเค ไปดูดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงบ้างไป อ่า dry martini ครับมาแล้วนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ฮะ
ทำกันอย่างนี้เลยทีเดียว
คือพี่เป็นคนชอบดื่มอยู่แล้ว
พี่รู้วิธีกินไหมครับ
แน่นอน
ทำยังไงฮะ
ยังไงคะ
เราต้องเอาไอ้เม็ดนี้ออกมากินก่อน
อ่ะเอาอย่างไงหยิบสิ่
ใช
มามามาเอาเอาเอาแบบสุภาพชิมก่อนชิม
ต้องชิมก่อน
อ่าครับผม
ก่อน รสชาติ dry martini ครับ
ต้องทานกับมะกอกด้วยนะ
อืม
ลองหยิบมะกอกขึ้นมาแล้วก็เคี้ยวพร้อมกับ
อือหือ แค่นี้ก็สะใจแล้วฮะ
ใช่ไหม
ไม่จำเป็นต้องกินมะกอกอ่ะให้ไกด์ชิมก่อน เขาบอกว่ากิน dry martini แกบอกแต่ก่อนเขามีสูตรนะว่าถ้ามะกอกใส่กี่ลูกต้องกินอึกเท่าอึกเท่านั้นหมด
ไม่ใช่ถูกต้องอันนี้คือโปร request เลยว่าพี่เล็กขอมะกอกสามลูก
มะกอกสามคือสามอึกต้องหมดแล้วก็พร้อมกับมะกอก
สามกระปุก
เป็นไง
อืม
อะไรไหมไม่แต่ลองทานกับมะกอกด้วยดีกว่ามันจะมันจะเป็นอีกรสหนึ่งอ่ะหยิบได้ไม่เป็นไร
อัน เออลองทานกับมะกอกอันนี้หยิบไปพี่ พี่ไม่ว่าพี่ไม่ว่า
ล้างมือยัง
แต่อันนี้ พี่ไม่ว่าว่าไกด์ได้เป็นยังไงแต่พี่โคตรชอบเลยจริงๆ
อ่ะเราต้องอมกับเหล้าค่ะเราเคี้ยวเข้าไปด้วยด้วยกัน
ว่า
อ่ะไปเคี้ยวไป
อ่ะ แล้วเคี้ยวไงมันจะกินง่ายขึ้น
เป็นไง
อ่ะเป็น
อืม
ไอ้ศูนย์ศูนย์เจ็ดได้ละใช
เออแต่จริงๆอาจจะให้เราต้องคือกินให้มันเยอะหน่อยไม่ใช่แบบกินนิดหน่อย
่
พอแล้วพี่
เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำซาจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กิน
พอ
พอ
ให้ดู
พอพอพอแล้วพี่
เลยพี่
พี่กินให้ดู
เดี๋ยวพี่จะกินให้ดูนะน้อง อ้าวไงฮะลองคือนิดนึง
กระดกเหล้า
อืม
เป็นไงมั่ง อร่อยนะสูตรพี่เล็ก
สุดยอด
ใช่ไหมบาร์เทนเดอร์ร้านเราเจ๋งจริงค่ะ
ไม่กลับบ้านแล้วดีกว่า อ่ะฮะอ่ะอันนี้วางก่อนวางก่อน
โอเคมากเลยอ่ะ
อันนี้เป็น dry martini สำหรับคนที่ชอบแบบดื่มแบบว่าแอลกอฮอล์หนักๆหน่อย
ฮะ
เอออันนี้ก็เป็นอีก รสชาติหนึ่งที่สาวๆหรือหนุ่มๆที่ชอบที่มันแบบหนักๆเข้มๆหน่อยก็มาทานได้
ครับผม
เครื่องดื่มต่อไปครับ
ต่อไปเป็น Long Island Iced Tea
โอ้โห
ทำไมแต่ละชื่อมันเริ่มอลังการขึ้นเรื่อยๆดูว่า
มันจะเริ่มแรงตามเลเวลใช่
แต่เดี๋ยวก่อนนะอันสุดท้ายเนี่ยเดาแล้วมันน่าจะแบบสุดยอด
คือผมว่าแก้วสามผมก็เริ่มไปแล้วอ่ะ
จริง
อ่ะอันนี้จะเป็นอะไรนะอันที่สามไออันที่สี่เป็นอะไรนะ
เป็น Long Island Iced Tea
Long Island Iced Tea ดังนั้นไม่เสียเวลาครับเชิญเลยครับ อ่าลองอันนะ เรามีสองหลอด
ไอทีจริงๆเหรอพี่มันมัน
เฮ้ยมันเหมือนโค้กดูถ้าดูภาพเหมือนโค้กเหมือนชาเป็นไงอารมณ์แบบชาไอที
ก็ส่วนผสมของ Long Island ไงมันก็จะมีโค้กอยู่
อ่ะอ่ะเราต้องรักกันเว้ยโฟถือแก้วโฟถือแก้ว
โอ้โหเอาอย่างนี้เลย
ถือแก้ว
ถือเองไม่ได้เลยเหรอ
เหรอพี่
เออ
รักนะทำทำน่ารักด้วยรักกัน in love พอเหอะพอเหอะจบค่ะอร่อยไหม
หืมหืม
นี่ทานก็ชอบอ่ะอร่อยชอบ เมาแล้ว <laughs> อย่าง
เป็นรายการที่ หมอไม่ได้ตั้งใจทำนะเอาไม่ใช่ขนาดนั้น
คือคือ
เอ้ย
อ่ะพูดบ้างพูดบ้าง
คือมันก็ ขมนิดๆ
อ่า
ใช่
แต่ว่ามันจะมีกลิ่นของความเป็นแบบไอทีอ่ะมีความเป็นมะนาวมีความเป็นแบบเหมือนเหมือนชามะนาวอยู่ในเนี้ยมันหอมหอมอ่ะมันหอมกลิ่นแบบนั้นออกมาจริง
อืม
ใช่ค่ะใช่
เออแต่รสชาติดี
เพราะว่าการส่วนผสมของทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือเครื่องดื่มเราจะดึงรสชาติออกมานะของความหอม
แต่ แต่ถ้าให้เทียบกับ ที่โฟถือเนี่ยเออแกไปกินกับไดมารินี่เมื่อกี้
อืม
จะรู้สึกเลยว่าอันเนี้ยอ่อนกว่าเยอะเลย
ใช่เพราะต้องบอกไงคือพูดอย่างนี้ก็รู้ว่าใครขี้เหล้า
อ่า
ๆแต่แต่ผมรู้สึกว่าอันนี้กินง่ายกว่า
รายการที่ฉอฉิงนะฮะเฉพาะบางบุคคลเท่านั้นนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวไม่เสียเวลาเมนูสุดท้ายแล้วเครื่องดื่มสุดท้าย
จะเป็น Russian roulette
อันเนี้ยแรงมากเราต้อง
หืม
อันนี้เออ
ดูวิธีการทำด้วย
จริงเหรอ
ได้ยินมาว่ารัสเซียนรูเล็ตเนี่ยเป็นเหล้าที่แบบว่าขึ้นชื่อมากๆแล้วแรงมากๆด้วย
จริงจริง ใช่ต้องให้พี่เล็กบอกค่ะว่าตัวเนี้ยเราเพิ่งทำขึ้นให้เป็นโปรโมทร้านในช่วงช่วงฤดูนี้ช่วง winter
อ๋อแล้วเราก็เลยได้มานี่ด้วยได้ถ่าย
ต้อง
พอดีนะ
โอ้
ต้องถามก่อนเพราะอะไรเพราะลมหนาวกำลังเข้ามาใช่ไหมคะพี่เล็ก
เมื่อลมหนาวเข้ามา
ต้องทาน
วิ อ่ะ
เป็นรูเล็ต
ถ้างั้นพร้อมแล้วรับชมครับอันนี้จะไม่คลาดสายตาจริงนะเขาบอกว่าน่าสนใจ
ชอบใช่ไหมอ่ะ
เออ
ชอบชอบ
เออทำทำต่อเลยพี่ทำ
ไม่แต่
Dale D J, dame sax.
โอ้ยครับ
เป็นไงคะ Russian roulette ของเรา
คือปกติเนี่ยแกเป็นคนไม่ช่ำชองกับการดื่มแบบนี้นะฮะต้องใช้หลอดครับเพราะว่า
เรามีอาวุธ
เออไม่ช่ำชอง
เรามีอาวุธมีหรือยังอาวุธเนี่ย
เราต้องเลือกไฟที่แรงที่สุดอันที่สองครับ
สู้ๆ
เดี๋ยวกันนะอึ๊บ หนึ่งสอง
คือเลยคือเลย เป็นไงเอาหลอดกลับมาด้วยสิอาวุธเนี่ย
เฮ้ย
อืม
ถ่ายปิดวันอื่นได้ไหม
ไม่ได้อ่ะลองค่ะเชิญ
เออ ทีเดียวนะอย่าสะบัดหลอด
จริงๆ เพราะมันจะไม่แรงมาก
ไอ้นี้พี่ดูใน Google มาว่าเป็นอารมณ์ประมาณนั้นอ้าวอีกนิด
เอาจริงๆเหรอ
จริงๆจริงๆลงไปเลยต้อง
ดูดปื๊ดเดียวหมด
มันจะไม่แรงมากจริง
ดูด
อ่ะเราหลอกสำเร็จ
เออแม่งแรงมากครับ
เอาอาวุธกลับมาด้วยค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะครับตบมือให้โฟครับโฟหนึ่งหลอดครับ โฟไปครับขอแก้วที่สองนี้ครับ
ไม่
แก้วกลางครับ
โอ้
โฟ
ทำไมกินแบบ
เสียภาพโพสมันไม่หมดอ่ะไปให้หมดเร็วๆอย่าให้เสียภาพโพส
ไม่ได้
ไม่ไหวแล้ว
อืม
โอเค เอางี้สรุปมาทั้งห้าเครื่องดื่มของพี่เล็กเก็บว่า ทุกอย่างเนี่ยให้คะแนนเต็มสิบหมดเลยนะอันนี้ให้ให้ร้อยเลย
จริงเหรอ
เอ้ยมันได้ใจเพราะแกเป็นคนแบบ
ขอบคุณมาก
อารมณ์อย่างเงี้ยสำหรับผู้หญิงผู้ชายไหนที่แบบชอบสังสรรค์ปาร์ตี้เนี่ยชอบแนวอารมณ์แบบ บี ห้าสิบสอง หรือแบบอารมณ์แบบอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามัน
ชอบอารมณ์เหล้าจุดไฟ
เออมันจะแรงๆมันจะ อุ่นๆนี่นะฮะ
พร้อมรับลมหนาวค่ะ
อ่ะ
อ่า
เมื่อกี้
เฮ้ยแต่เจ๋งอ่ะ
ใช่เสียงชอบติดใจ
เฮ้ยแต่เจ๋งอ่ะ
เออ อ่ะของคาวไปแล้วเครื่องดื่มค๊อกเทลไปแล้วคราวนี้เดี๋ยวเราดูดนตรี
ครับ
scratch แผ่นสดๆบ้างว่า feeling จะเป็นยังไงบ้าง
อ่ะ
ใช่ คนนี้ก็เป็นอีกเอกลักษณ์หนึ่งของหนึ่งในหุ้นส่วนเราด้วยอ่าแต่ละคนมีไม่เหมือนกันพร้อมแล้ว
อ๋อ ถ้างั้นพร้อมพร้อมไหมครับพร้อมแล้ว ขอบคุณพี่เล็กก่อนฮะกราบขอบพระคุณครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูต่อข้างบนดีกว่าครับไป
ขอบคุณครับ ต่อย เอาละครับตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กันบนชั้นสามนะครับผม
อ่าถูกต้องเลยฮะต้องบอกว่าเป็นโซนที่อยู่บนสูงสุดของที่เรียกว่าของที่ยูนิคลับที่นี่
ใช่ค่ะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งไหม
เออเพราะสำหรับใครที่ชอบปาร์ตี้ชอบดนตรีวันนี้เรามีเขาเรียกว่าดีเจ
ครับ
scratch แผ่นสดๆ
ซึ่งเป็นหุ้นส่วนอีกคนหนึ่งของเราเห็นไหม
อ่า
อ๋อเป็นหุ้นส่วน
แต่ละหุ้นส่วนเราแต่ละคนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวถูกต้อง
หล่อด้วย อันนี้เห็นไหมเชียร์
ผมเห็นแล้ว
เชียร์เพื่อนเพื่อนกันนะคะนิดนึงครอบครัวเดียวกัน
ผม นี่นี่ผมจะฝากตัวเป็นลูกศิษย์แล้วนะ
จริงปะ
จะไปเปิดแผ่น
ได้เลยอ่า
เออ
อ่า
เมื่อกี้เรารับประทานอาหารคาวมาแล้วเมนูเด็ดของทางร้านห้าอย่าง
ครับ
ดื่มค๊อกเทลมาแล้วห้าอย่างคราวนี้แน่นอนคนต้องการดนตรี
ต้องแดนครับพี่
ต้อง
ความมันต้อง dance เดี๋ยวเราไปคุยกับเรียกชื่ออะไรนะชื่อนะ
มันต้องแดน
พี่เต้ค่ะพี่เต้
พี่เต้เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเขาจะเปิดแผ่นได้มันอย่างที่โฟได้บอกหรือเปล่านะฮะไปตามมาไปเดินไปหาก่อนฮะ ถ้าไม่ได้นี่จริงๆเสียชื่อนะไกด์เมาอ่ะ ไกด์น่าเกลียดมากอ่ะพี่ว่า
โอ้ พี่
เดี๋ยวก่อน
ว่าผมน่าเกลียดพี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่อยู่ด้านในดีกว่ามาอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะโฟอยู่ตรงกลาง อ่ะ ตอนนี้นะฮะเรามาอยู่เดี๋ยวให้พี่เต้แนะนำตัวก่อนดีกว่าฮะ ชื่อพี่เต้พี่เต้บอกกูไม่ต้องแนะนำแล้วกูบอกแล้วกูชื่อเต้ชื่อพี่เต้เป็นผู้สอนทางร้าน
ครับผมอ่ะเดี๋ยวถามก่อนเลยแนวเพลงที่พี่เปิดเนี่ยครับมันเป็นแนว
ใช่ค่ะ
เออ
เพลงอะไร
เป็นเฮาส์ซะมากกว่า เดี๋ยวก่อน
ไม่ใช่ซะมากกว่าเขาเรียกว่าแนวเพลงเฮาส์ฮะ
ใช่
ต้องเอาเราแบบเต้นๆ
ไม่เพราะว่าร้านเราอ่ะจะฉีกบรรยากาศขึ้นมาอย่างที่บอกไงแต่ละโซนเรา
อ่า
คือด้วยความ create ของหุ้นส่วนแต่ละคนเราต้องการให้แต่ละโซนบรรยากาศไม่เหมือนกันอย่างตรงนี้เป็นโซนที่เต้ภูมิใจเสนอเพราะว่าเป็น
ครับ อ่า
house เราต้องการให้เกิดการเป็นเหมือนปาร์ตี้ปาร์ตี้มันๆคนรุ่นใหม่ด้วย
ถ้าคุณผู้ชมได้เห็นเนี่ย feel ข้างล่างที่เราทำประทานอาหารเมื่อกี้จะ
ใช่
soft soft
จะเป็น house แบบ soft กว่านี้เป็น chill กว่านี้แต่ว่า
soft มากแล้วพอขึ้นมาหน่อยก็จะแบบเอ้ยเริ่มมีโต๊ะพูลเริ่มสนุกสนานแล้วพอชั้นบนนี่
อ่าสนุกได้ด้วย
สุดยอด
เอาเลย
เริ่มเล่น
เรียกว่าบรรยากาศต่างกันแบบสามชั้นเรียกได้ว่ามาแล้วไม่เบื่อ
อ่ะ
ได้ถูกต้อง
ไม่เบื่อ
ดังนั้นเดี๋ยวเรานะฮะรายการไลฟ์สาระเดอะเวย์ขอดูดีกว่าดนตรีมันๆเนี่ยมันจะมันขนาดไหนโอเค
เนี่ย
ฮะ
ป่ะพี่เต้พร้อมไหมฮะมา
จัดเลยครับผม
เต้นครับพร้อมครับ เอาละครับหลังจากที่เราไปทานอาหารมาแล้วแล้วก็รวมไปถึงนะฮะเครื่องดื่มค๊อกเทลแล้วก็ดนตรีมันๆแบบนี้โดยดีเจเต้ของเรานะฮะนี่โอ้โห
สุดยอดจริง
ต้องยอมรับเป็นไงสามชั้นสามอารมณ์สามสไตล์จริงๆนะ
เป็นไง ใช่
ก็ถือบอกว่าเป็นร้านยูนิเป็นอีกหนึ่งร้านที่ใครที่อยากจะมาเที่ยวอยากจะมาสังสรรค์ปาร์ตี้ไม่ควรพลาด
ครับผมแต่สำหรับวันนี้เนี่ยความสนุกของพวกเราอาจจะหมดเพียงเท่านี้จริงๆ
เออ
นะครับผมยังไงเนี่ยเดี๋ยวให้ทางเจ้าของร้านเนี่ยแนะนำเลยบอกว่าเดินทางมาที่นี่สะดวกเดินทางได้ยังไงบ้าง
เออ เออโปรโมชั่นเป็นยังไงอ่ะว่ากันไปอ่ะให้โฟก่อนละกัน
ครับผม
ก็ด้วยโปรโมชั่นนะคะ ตอนนี้นะคะ เข้าหน้าหนาวแล้ว
อ่ะ
เราก็จะมีเทศกาลเบียร์
อ่ะ
เบียร์ทุกยี่ห้อเราเป็น
อ่ะฮะ
two one get one free
อ๋อ
แต่เรามีสำหรับผู้หญิงด้วยคือเป็นค็อกเทล
ครับ
ก็เหมือนกัน two one get one free เหมือนกัน
อ๋อเอาล่ะ
จะเป็นพวกโมจิโต้อะไรได้หมด
โอ้โหเมื่อกี้ที่เรากินกันไป
อยากให้ลูกค้าผู้หญิงเข้ามาเยอะๆนะคะ
เออถ้าผู้หญิงมาเยอะรายการเราจะรีบมาบ่อยๆนะฮะจะมาเก็บภาพบ่อยๆมาก
เฮ้ยอันนี้ไม่เกี่ยวพี่อันนี้ส่วนตัว
อ่ะเอาส่วนตัวเหรอ
อ่านะฮะพี่เต้แนะนำหน่อยจะมาร้านนี้มาทางไหนสะดวกสุดครับ
พี่เต้ เออมายังไงบางคนสงสัย
ก็มามาทาง บี ที เอส ก็ได้
บี ที เอส
ใช่
สะดวกสุดลง
สะดวกสุด
ลงไหนนะลงเพลินจิต
เพลินจิตครับ
เพลินจิต
เดี๋ยวก่อนมันต้องแยกซ้ายแยกขวาไหมครับต้องลงลงฝั่งขวาปะ
ก็ลงลงเลยลงบันไดอ่ะ
เออลงบันไดไปนะฮะเจ้าของร้านบอกลงเพลินจิตแล้วก็ลงบันไดมาครับแล้วก็จะต้องแยกจับอะไรเป็นสังเกตที่ว่าจะเข้ามาใน
เข้าซอยอาคารมหาทุนค่ะ
อ๋อซอยอาคารมหาทุนนั่นเองนะก็เอาเป็นว่าใครนะที่เป็นแฟนรายการหรือว่าต้องบอกว่าบรรลุนิติภาวะแล้วเป็นเยาวชนที่แบบสามารถสามารถเที่ยวได้ดื่มได้เนี่ยก็สามารถมาจัดปาร์ตี้ได้แต่ใครที่ยังอายุไม่ถึงก็อยู่บ้านไปก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนนะครับเพราะว่าชีวิตเราอีกยาวไกลครับ
ใช่ฮะ ครับผม อย่างที่พี่แก๊ปบอกไปนะฮะขอสำหรับเทปนี้นิดนึงนะครับผม Scoop นี้ Scoop พิเศษจริงๆนะฮะเฉพาะ
คือมีคนอีเมลมาไงว่าอยากจะมีแบบปาร์ตี้แบบบันเทิงบันเทิงบ้างไร้สาระไม่แนะนำเลยเหรอนี่ฮะเป็นร้านแรกที่เรามาแบบโอ้โหปาร์ตี้ที่สมบูรณ์แบบที่สุด
ครับ ใช่ครับผมแต่แนะนำนะฮะผู้ชมที่เป็นเยาวชนนะครับผมก็อย่าเพิ่งลอกเลียนแบบนะครับผม
อีกครั้งหนึ่ง เออนะก็เขาเรียกว่าเมาแล้วหรือดื่มแล้วเนี่ยก็ต้องคุมสติตัวเองให้ได้ด้วยนั่นเองนะครับผมนะอ่ะสำหรับใครที่อยากติดชมรายการหรือว่าแนะนำร้านอาหารหรือว่าอยากจะโปรโมทร้านแบบนี้ก็สามารถแนะนำกันมาได้นะครับทางไลค์สาระขีด
ครับผม
on the way at hotmail dot com ครับก็สามารถแนะนำมันเข้ามาได้
ใช่ครับผมหรือจะติดตามรายการเรานะฮะเข้าไปที่ FanPage รายการเราก็ได้นะครับผมดับเบิลยู
ครับ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไลฟ์สาระ ดอท ที วี ครับผม
ใช่แล้วครับไปดูรายการย้อนหลังได้ทางหน้า FanPage หรือว่าจะเข้าไปทาง YouTube ก็ได้พิมพ์ว่าไลค์สาระ on the way ทั้งภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ เจอรายการเราแน่นอนนะครับแล้วก็ยังรวมไปถึงทั้ง
ครับผม
Twitter ใครที่เล่น Twitter ไอ้เจ้านกบินปิ๊บเนี่ย
อ่า
ก็สามารถเข้าไปได้คือ แอดไลค์สาระทีวีนั่นเองนะฮะก็ฝากไว้สำหรับร้านยูนิตรงเพลินจิตนั่นเองนะครับ
ใช่ครับผม
ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้พวกเรานะครับ ทั้งแก๊ปเปอร์ แล้วก็ไกด์แล้วก็โฟแล้วก็พี่เต้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว คราวหน้าจะได้มาอีกหรือเปล่า ค่อยว่ากันเห็นว่าจะมีปาร์ตี้ด้วย แต่อุบไว้ก่อนถ้าอยากรู้ต้องรอติดตามชมให้ดีสำหรับวันนี้สวัสดีคร
อ่า สวัสดีครั
บั
บ
ดนตรีต่อเลยพี่กำลังมันฮะ